สวัสดีครับ ก็หลังจากที่หลาย ๆ ท่านนะครับเข้ามาทำธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับหรือสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่นะฮะ ผมก็อยากจะขอแนะนำนะครับวิธีการทำงานที่แสนง่ายนะครับ นั่นก็คือการแนะนำสมาชิก เพื่อให้สมาชิกได้ส่วนลด เหมือนที่ตัวท่านเองเข้ามาในธุรกิจนี้ ท่านก็ได้ส่วนลดถูกต้องไหมครับ การที่เราจะมีรายได้จากธุรกิจนี้นะครับ มันมีรายได้อยู่ 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการขายนะครับ คือท่านขาย 10,000 บาท ได้คอมมิชชั่นจากวิริยะ 12% ได้ส่วนลดอยู่ที่ 1,200 บาท นั่นคือรายได้ของท่าน นะครับ แต่รายได้ข้อนี้นะครับเราจะไม่โฟกัสในธุรกิจเรานะครับ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ต้องบอกว่า 100% ของคนที่ทำธุรกิจนี้ก็คือการขยาย การขยายคืออะไร เราแนะนำให้เพื่อนเรามารับส่วนลด เราจะได้ค่าแนะนำ 1% จากการที่เพื่อนของเรา ซื้อประกันหรือพรบหรือสินค้าอะไรก็ตามที่ภายใต้รหัสของเขาในศรีกรุงโบรกเกอร์เขาก็จะได้ค่าแนะนำ 1% นะครับผม ที่สำคัญคือ 1% ที่เขาจะได้หรือคุณจะได้เนี่ยจะได้ไปตลอดชีวิต แต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจนี้ไปได้สักระยะหนึ่งผมอยากจะแนะนำทุกท่านสอบบัตรนายหน้าครับ เพราะการสอบบัตรนายหน้าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยมีรายได้เพิ่มเยอะมาก ท่านจะได้ค่าตำแหน่งเพิ่มอีก 3% จากการที่เพื่อนของเรา หรือคนที่ภายใต้สายงานที่เราแนะนำมาทั้งหมด ซื้อประกันเราจะได้ค่าตำแหน่งเพิ่มอีก 3% 3% หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเพื่อนของเราซื้อประกัน 10,000 บาท คนที่เราแนะนำมาซื้อประกัน 10,000 บาท เราจะได้ค่าแนะนำ100 บาท และได้ค่าตำแหน่งจากบัตรนายหน้าอีก 300 บาท เป็น 400 บาท ที่สำคัญไปกว่านั้นคือว่าถ้าเพื่อนของเราไปแนะนำสมาชิกต่อ แล้วเพื่อนของเขาเนี่ย ซื้อประกันมาอีก 10,000 บาท เราก็จะได้ 3% จากเพื่อนของเพื่อนด้วยนะครับ เพราะตามกฎหมายของคปภ.ระบุไว้ว่าคนที่จะขายประกันนะครับหรือการแจ้งงานเนี่ยจะต้องแจ้งงานผ่านรหัสคนที่มีบัตรนายหน้าเท่านั้น ถ้าคุณมีบัตรนายหน้า คนที่คุณแนะนำมาภายใต้องค์กรทั้งหมด ที่ยังไม่มีบัตรนายหน้า เขาจะแจ้งงานมาภายใต้รหัสของคุณ นั่นคือรายได้จำนวนมหาศาล ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับผม คุณลองนึกดูนะครับ ถ้าคุณมีสมาชิก 100 คน แจ้งเข้ามาภายใต้รหัสคุณ คุณจะมีรายได้เท่าไหร่ ถ้าคุณมีสมาชิก 1,000 คนละครับ ถ้าคุณมีสมาชิก 10,000 คนละครับ มหาศาลนะครับ รายได้จำนวนนี้แถมเป็นรายได้ที่ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีต้นทุน ก็ขอเชิญทุกคนนะครับ ไปสอบบัตรนายหน้า ทางทีมงาน มีติวเตอร์ให้ จองสอบให้นะ ไม่ต้องห่วงครับ คุณไม่ได้เดินคนเดียว เราพร้อมที่จะจับมือคุณทำงานและสำเร็จไปด้วยกัน สวัสดีครับ